สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองขอประชาสัมพันธ์ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดอ่างทองชั้น 1 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ซึ่งศูนย์ข้อมูลข่าวสารของทางราชการถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช 2540 โดยมีเจตนารมณ์ดังนี้ 1. ให้ประชาชนมีสิทธิ์ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆของรัฐ 2. กำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารที่หน่วยงานของรัฐไม่ต้องหรืออาจไม่ต้องเปิดเผย 3. คุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานของรัฐ แล้วประชาชนมีสิทธิ์อะไรบ้าง ประชาชนมีสิทธิ์รับรู้ข้อมูล ขอข้อมูล ตรวจดูข้อมูล ขอดูและแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล ขอรับสำเนาข้อมูลหรือขอให้รับรองสำเนาถูกต้อง อุทธรณ์ ร้องเรียน คัดค้านการเปิดเผย นิยามตามมาตรา 4 ข้อมูลข่าวสารหมายถึงสิ่งที่สื่อความหมายให้รู้เรื่องราวข้อเท็จจริง ข้อมูลหรือสิ่งใดๆโดยสภาพของสิ่งนั้นเองหรือโดยผ่านวิธีการใดๆ เช่นเอกสาร ภาพ แผนที่ เป็นต้น ข้อมูลข่าวสารของราชการหมายถึง ข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในความครอบครองหรือควบคุมดูแลของหน่วยงานของรัฐ การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการ มาตรา 7 หน่วยงานของรัฐต้องส่งข้อมูลข่าวสารของราชการลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา มาตรา 9 หน่วยงานของรัฐต้องจัดให้มีข้อมูลข่าวสารของราชการไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจดูในศูนย์ข้อมูลข่าวสาร มาตรา 11 ถ้าบุคคลใดขอข้อมูลข่าวสารเรื่องอื่นใดของราชการและคำขอผู้นั้นระบุข้อมูลข่าวสารที่ต้องการในลักษณะที่อาจเข้าใจได้ตามควร ให้หน่วยงานของรัฐผู้รับผิดชอบจัดหาข้อมูลข่าวสารนั้นให้แก่ผู้ขอภายในเวลาอันสมควร เว้นแต่ผู้นั้นขอจำนวนมากหรือบ่อยครั้งโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ข้อมูลข่าวสารห้ามมิให้เปิดเผย มาตรา 14 ข้อมูลข่าวสารของราชการที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะเปิดเผยมิได้ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง มีจุดให้บริการตรวจดูข้อมูลข่าวสารทางกายภาพบริเวณภายในสำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง มีการประชาสัมพันธ์ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช 2540 ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ 1. หน้าเว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองที่เมนูศูนย์ข้อมูลข่าวสาร 2. ทาง Facebook สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง 3. ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการอิเล็กทรอนิกส์สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง 4. บอร์ดประชาสัมพันธ์สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง 5. แผ่นพับประชาสัมพันธ์ เอกสารประชาสัมพันธ์ 6. จุดแรกรับบริการเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง โทรศัพท์ 035612440 และ 035611213 ค่ะ